ทัตสึมากิได้อัปเดตท่ามาใหม่แล้วนะครับท่านั้นก็คือท่าที่สองนั่นเองนะนี่เป็นการจับศัตรูแล้วก็โยนขึ้นฟ้านะครับให้ไปโดนก้อนหินแล้วก็เด้งไปเด้งมาโอ้โหแล้วก็ทุ่มลง <laughs> หล่อจ้าแล้วมี finisher เฉพาะท่าที่สองด้วยนะครับนั่นก็คือการโยนไปเหมือนเดิมนะแต่ครั้งนี้ก็จะเอาก้อนหินมารวมกันแล้วก็ทุ่มลงโอ้โหโอเคคุณผู้ชมเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเข้ามาแล้วเฮ้ยยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรออ่าอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบแล้วเฮ้ยโอ้ what เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายละโอ้โหแล้วกูโดนเองอ่าโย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 โดนดิโดนดิและและเอ้ยวืดเฮ้ยหัวโอ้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 ยไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหแม่งเอ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โหมาดิโอ้โหแม่งเอ้ยมาพายุทอร์นาโดไงนี่ไงแล้วก็ต่อด้วยอ่าได้หมดพอดีเว้ยมาดิมาดิเข้ามาเข้ามาโดนโดนเอ้ยไอ้เหี้ยมันออกเก็บเฮ้ย <laughs> โทษทีว่ะเห็นคนยืนนิ่งไม่ได้ไงมาต่อต่อว้าวชึบชึบโดนโดนอันนี้แหละและยังไงยืนนิ่งอย่างนี้ไม่รอดฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ยืนนิ่งเหรอวะเย้โดนไปดิแล้วก็ทุ่มด้วย skill หนึ่งอย่ายืนนิ่งต่อหน้าผมไม่งั้นจะโดนไปดาวอังคารแล้วก็โอ้โอแหลกทุ่มด้วย skill หนึ่งอีกรอบอุกกาบาตมาแล้วไอ้ทำอะไรอะไรวัยรุ่นทำอะไรอะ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 ทำอะไรทำอะไรหนึ่งคิวแบบชิวๆไอ้อ้ายเฮ้ยเฮ้ยเขาเปิดมาเราก็ต้องเปิดตามโอ้เฮ้ยไอ้นี่โอ้โอ้อาวุธเหรออาวุธเหรอมาดิเฮ้ยเฮียโอ้โอ้อ้าวโดนเต็มเต็มอย่างนี้ลูกอุกกาบาตเออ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  อะไร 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 มา อ่ะตายดิ เรียบร้อย ไอ้กรวก โอ้เชี่ยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มีคนช่วย โอ้ย ขอบใจเพื่อน มานี่ เฮ้ย เอ้ย มันรอดได้ไงวะ ยืนดูสงคราม โอ้ <gasps> นี่มัน Welcome to my world ไม่ร้องแล้ว ติดเรียกซีดนี่ไง มาดิ มาดิ Welcome to my เหรอ ไม่อะไร ไม่ Discord ไม่ Game Pass โอ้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 โรบิน โอ้โห เอาแล้ว ทำไมไม่ไปร้องเพลงอะเบื่อร้องเพลงแล้ว อยากต่อยคน โอ้โอ้โหโห ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้ยเวละ โอ้โอ้เฮ้ยโรบิน เฮ้ย เฮ้ย เวแล้ว เฮ้ย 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 ไม่เก่ง โอ้โห ชิบหายแล้ว เอาเฮ้ย ใจเย็น โอ้โห โรบิน โอ้โห ใส่ไม่ยั้งเลยเว้ย โอ้โห เวแล้ว เวแล้ว มา โอ้ย เฮ้ย ใจโรบิน ใส่ไม่ยั้งเลยวะใส่ไม่ โอ้โห เวแล้ว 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 โอ้โห เวน เวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน กันโหแล้วป้องกันทัน ชิบหายแล้ว นี่ไง นี่ไง โอ้ แล้วหลบ เอาแล้วกูโดน skill สอง โอ้โห โอ้โห ตาย โอ้ <gasps> นั่นมันแต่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  โอ้ย สมัชสิกตุส Lady Show นี่ไง And I hear for the information. Oh, hi. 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 Yeah, let's go, baby. ยึกเอาเอา Oh, hi. What are you doing? พูดไปงั้นแหละที่จริงพูดไม่เป็นหรอก ติดถอย smash ห้อยยา Whoa! I know for the information. Welcome to my world. Whoa. I know for the what the f <laughs> Oh, what?